สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อั้มก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญาจังหวัดนครปฐมนี่เองนะคะอ่านะคะ แล้วก็อั้มมีโอกาสมาเดินชมนะคะ ก็บริเวณโดยรอบๆนะคะมาแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอั้มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมบริเวณโซนอาหารนะคะ เมื่อมาแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกหิวๆนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ก็โซนอาหารนะคะ ก็ที่อั้มเห็นนะคะ ก็จะมีหมี่หยกนะคะเป็ดย่างนะคะ อบน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะ ไก่ต้มด้วยนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบประเภทก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ เช่น ข้าวนะคะ หน้าเป็ดหน้าไก่อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอั้มมาดูชมนะคะว่ามีอะไรนะคะ โซนของอาหารบ้างนะคะ เพื่อนๆจ๋าตามมาตามมาเลยจ้า
ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญานะคะ ก็เปิดเวลา แปดโมงเช้านะคะ ถึง สี่โมงเย็นนะคะ พิกัดวัดลำพญานะคะ ก็อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนี่เองนะคะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็น โซนของของกินนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะ ในมุมนี้ก็คิดว่าหลายๆท่านคงชอบนะคะ ค่ะตลาดน้ำชุมชนนะคะ เป็นเก่าแก่นะคะ ตั้งอยู่ริมน้ำนะคะ ของกินเยอะมากนะคะ อร่อยทุกร้านเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ ผักผลไม้นะคะ ของสดนะคะ ของแห้งนะคะ ก็มีนะคะ ต้นไม้ก็มีนะคะ ก็ภาพรวมๆนะคะ มาที่เดียวนะคะ ก็จะได้ของติดไม้ติดมือนะคะ กลับบ้านแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบริการล่องเรือนะคะ ไปเที่ยวชมนะคะ วิถีชีวิตริมน้ำด้วยนะคะ ออกเป็นรอบๆตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะ หรือว่าจะเช่าเหมาลำก็มีจ้านะคะ ค่ะ ก็ผักสวนครัวนะคะ ก็ อ่านะคะ สดๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นเป็ดย่างนะคะอ่าเป็ดพะโล้เป็ดอบน้ำผึ้งนะคะ ก็มีหมี่หยกด้วยนะคะหรือว่าเราจะสั่งกลับบ้านนะคะครึ่งตัวก็ได้นะคะ ขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะคะอ่านะคะตัวละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะมีอ่ามีหยกด้วยนะคะมีหยกนะ มุมนี้ก็จะเป็นอ่าเป็ดพะโล้นะคะตัวละสี่ร้อยบาทนะคะ ตัวโตๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอ่าของของกินนะคะขนมนมเนยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นหมูแผ่นหมูทุบนะคะ หมูแท่งนะคะอ่าปลาหมึกนะคะ กุนเชียงนะคะ หมูฝอยนะคะราคาก็อ่าไม่แพงเลยนะคะ ค่ะนอกจากพืชผักผลไม้ต่างๆแล้วก็จะมีอาหารขนมไทยๆให้ได้เดินชมนะคะอาหมูสะเต๊ะนะคะ อ่า ก็จะเดินชมกันเพลินๆไปนะคะทอดมันนะคะ ทอดมันปลากายราชากุ้งทอดนะคะราคาก็ห้าสิบบาทนะคะหรือจะเป็นจ้อปูนะคะ อ่านะคะลูกโตๆเนื้อแน่นๆแบบนี้นะคะ หรือว่าปลาหมึกนะคะอ่าน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะซีฟู้ดกันไปเลยนะคะ ขนมครกนะคะกุ้งทอดนะคะทอดมันแบบนี้นะคะอ่าปูนะคะ อ่า ขนมเบื้องนะคะขนมแบบไทยๆนะคะ จะซื้อกลับบ้านนะคะก็อ่าว่ากันไปนะคะชอบแบบไหนนะคะ จะซื้อมาเป็นของฝากนะคะอ่าลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ไส้กรอกย่างนะคะ อ้ำเห็นแล้วนะคะก็อ่านะคะเดี๋ยวก็คงจะต้องเลือกซื้อสักอย่างสองอย่างนะคะหรือว่าจะเป็นขาหมูเยอรมันนะคะแบบนี้นะคะน่าทานมากๆนะคะ อ่าหรือว่าจะซื้อแล้วก็อ่าลงอ่าเรือนะคะหรือลงแพนะคะก็สามารถไปอ่าต่อได้นะคะ ไปชมวัดนะคะ ของกินเยอะแยะมากมายตะการตากันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็ของฝากนะคะก็หมูแท่งหมูฝอยนะคะไก่ต้มน้ำปลานะคะอ่ามีชื่อเสียงทีเดียวนะคะกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะก็จะเป็นโซนแพร้านอาหารนะคะซึ่งจะเป็นแพริมน้ำที่มีร้านอาหารต่างๆนะคะหลายร้านตั้งอยู่เรียงรายกันริมแม่น้ำยาวไปถึงสิบแพเลยทีเดียวนะคะ เราก็สามารถไปจับจองที่นั่งนะคะในแพริมน้ำและซื้อของอร่อยๆจากร้านอาหารต่างๆนะคะมานั่งชิมไป ชิลๆนะคะเย็นสบายๆนะคะ ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะได้ดูชมนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะคลิปหน้าอ้ำจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักมาฝากนะคะขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะบายบายค่ะ